ครับผมเล่าให้ฟังเอ่อ ตอนที่มีการสอบสวนผมนะครับ คนที่ว่าเรียกผมว่าพี่เบนซ์เนี่ย นะ เขาบอกว่าเขาทำคดีเกี่ยวกับการละเมิดพระมหากษัตริย์นะครับผมก็เล่าให้ฟังนั่นแหละ รวมถึงการถูกระบบนั้นผูกคอตาย ได้ผูกคอเสียชีวิตเขาก็ตกใจฮะ ผูกคอเลยเหรอใช่ มันเป็นระบบหลากหลายรูปแบบนะครับแล้วก็การรักษาผมเนี่ย ก็ด้วยสนามไฟฟ้าหลากหลายรูปแบบตลอดระยะเวลา เจ็ดถึงแปด ปี ไม่ว่าจะเป็นตัวสลายชิป พัดไฟฟ้าตัวดูดครับคล้ายจะเป็นตัวดูดเสียงออก พัดไฟฟ้าพัดเหมือนพัดเสียง ตัวสลายชิป แล้วก็น้ำครับ น้ำที่เรากินนะครับ แต่การกินน้ำให้เป็นไฟฟ้าเนี่ยให้มันชำระล้างสารต่างๆเนี่ย มันก็คล้ายๆมันก็ต้องใช้จิตในการกิน มันถึงจะได้เห็นตัวนั้น แล้วก็จะได้เออทำการช่วยเหลือเรา นะครับ แล้วก็มีลำแสงคล้ายลำแสงไฟฟ้าในสลักหัว พอสลักหัวเสร็จเนี่ยสารที่มันเกาะตามตัวเราเหมือนเราดูดบุหรี่เหมือนเรากินเหล้าอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดการแตกกระจายออก ปมอารมณ์ตรงนี้เหมือนเป็นโปรแกรมนะฮะอันนี้ก็ต้องใช้เหมือนวิชาทหารนะที่ทหารเขายกอกกัน บางทีเขาก็มีการช่วยเหลือผมเมื่อเขายกอกขึ้นมาเนี่ย คล้ายจะยกอกผมขึ้น แต่ที่จริงแล้วเป็นแผ่นไฟฟ้าครับ เป็นแผ่นไฟฟ้าคล้ายเอ่อการยกอกวิชาทหารทางทหารที่เขายกอกกัน เมื่อมีการดันออกเนี่ยแผ่นไฟฟ้ายกอกเนี่ยมันจะอยู่นอกหัวผมเอ้ยนอกนอกตัว แล้วมันจะดันโปรแกรมออก แล้วมันก็จะเห็นเป็นโปรแกรมที่มีการดักจับเอาไว้ ส่วนหัวก็จะทำการขยายขยายออก มันก็จะดันโปรแกรมเสียงออก แล้วผมก็จะไม่ได้ยินนะครับ ตอนที่เอ่อมีการสอบสวนผมเนี่ย คนที่เรียกผมว่าพี่เบนซ์ครับเขาพูดเบาๆ เหมือนการเรียกตัว เมื่อเขาเหมือนเหมือนเขากระซิบในการเรียก หลังจากนั้นตัวที่ปกปิดผมไว้นี่มันออกทีละตัวครับ พอออกทีละตัวก็เบาลง หลังจากนั้นขณะที่มีการพูดเนี่ยเขาขยับหัวหากันอย่างนี้ และอีกคนหนึ่งเนี่ยเขาสานต่อคำพูดได้ตรงประเด็นมาก ณ ขณะนั้นตัวผมปรับลดลงเป็นตัวไฟฟ้าครับ ตัวผมปรับลดลงที่เป็นตัวภายใน หลุดพ้นจากโปรแกรมหลากหลายโปรแกรม แล้วก็เห็นตัวเป็นตัว ที่อยู่ในตัวของคน คล้ายการเออเหมือนเป็นส่วนนะครับ เหมือนเป็นส่วนใดส่วนหนึ่ง หรือการลงมากรองข้อมูลนะฮะ เหมือนการลงมากรองข้อมูลภายในตัวคน เมื่อมีการกรองข้อมูลเสร็จ ก็จะทำการดึงตัวขึ้นในอากาศอะไรประมาณนี้นะฮะ คือมันก็จะมีทั้งตรงมีทั้งไม่ตรงนะ บางทีก็มันรายงานออกไปก็อีกตัวหนึ่งก็ว่าตอแหลอะไรประมาณนี้นะ คล้ายๆกับมันต้องหลุดอยู่ในภายใน เมื่อเราหลุดอยู่ในตัวภายในเนี่ย ประเด็นคำพูดการสอบสวนเนี่ยมันจะตรงประเด็นเลย คนก็คือคน แต่ตัวที่ลงมาอยู่เป็นตัวคนเนี่ย เหมือนการสอบแต่ละส่วนเนี่ย เราต้องปรับระดับตัวลงอยู่ภายใน ที่มันจะต้องเชื่อมต่อคลื่นในประเทศหรือเปล่านะ ถ้าผมไม่เข้าใจพยายามที่จะนั่งคิดว่ามันคือตัวอะไรวะอะไรประมาณนี้ก็แปลกแปดปีแล้วครับ